ครับตอนนี้สื่อมวลชนก็
ผลิตลิ้นจี่นะครับเราก็ขับเคลื่อนมาโดยตลอด ทั้งในเรื่องของการส่งเสริมให้มีการมีการใช้สารเคมีถ้าหากไม่ใช้ผลและผู้บริโภคซื้อไปเนี่ยแกะลูกไหนก็จะมี
กราบเรียนท่านประธานในพิธีว่าราชการจังหวัดพะเยาประธานในพิธีการเกษตรที่หกจังหวัดเชียงใหม่ ท่าน
โสธร ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา กระผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่านได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานเวทีเชื่อมโยงตลาดและประชาสัมพันธ์ลิ้นจี่คุณภาพจังหวัดพะเยาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ที่หกจังหวัดเชียงใหม่ ท่านเกษตรจังหวัด พะเยา ท่านนายอำเภอแม่ใจ ท่านหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดพะเยา หัวหน้าหน่วยงานนะครับ รวมทั้ง เครือข่ายภาค
นะครับปัจจุบันเนี่ยเราได้มาตรฐาน จี ไอ นะครับก็มีผู้ผ่านการรับรอง ต่างคนต่างปลูกหลังจากนั้นทางราชการเราก็มาส่งเสริมให้มีการรวมกลุ่ม
ต้องการลิ้นจี่ของเราเท่าไหร่นะคะ แล้วก็อีกช่อง
อย่างเป็นทางการนะครับเดี๋ยวเราขออนุญาตจัดโต๊ะที่บริเวณด้านข้างนะครับขอเรียนเชิญนะครับพี่น้องเกษตรกรไปที่ เดี๋ยวหลังจากพิธีเปิดและร้อยตรีณรงค์โรจนโสธรผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาได้ สำหรับกำหนดการขั้นตอนนะครับในช่วง เมื่อสักครู่นี้ถือว่าเป็นผลอย่างยิ่งครับเพราะว่า ผู้ประกอบการ
มหาวิทยาลัยในการที่จะหาวิธีการพัฒนาวิธีการ เก็บ
วันนี้เรามีนะครับทางส่วนราชการช่วยสนับสนุนในเรื่องของ การผลิตที่มี คุณภาพนะครับ
ชนเขาจะดิวเลยว่าสวนไหนอย่างไรจะได้แลกเปลี่ยนออเดอร์เบอร์โทรอะไรกันเลยซึ่งทางลงทางอะไรต่างๆนี่ก็เข้ามาแล้วทางที่ท่านกำนันเป็นห่วงก็จะได้หายกังวล
วันนี้ถือว่า เป็นโอกาสที่ดีมากเลยครับที่ได้เจอกันโดยตรง ได้มีการพูดกับผู้ประกอบการ ผู้ประกอบการก็จะให้ข้อมูลกับพี่น้องเกษตรกร การจัดเวทีเชื่อมโยงตลาดลิ้นจี่คุณภาพมีการเชื่อมโยงตลาดลิ้นจี่คุณภาพเรียบร้อย
มันป้อยอย่างมดนะครับว่าป้อยอย่างมดแล้วก็ มาช่วยเหลือก็ช่วยได้นี่ปีนี้ผมก็ขอฝากทั้ง พาณิชย์ เออเสาร์ติดจะไปเน่านี่นะผมขอฝากอำเภอปัตตานีจังหวัดละ เรื่องการแปรรูปเหมือนกันนะครับ แปรรูปนะครับส่วนมากกับพวกกล้าคนกลางก็มาซื้อจากกลุ่มเนี่ยไปศึกษาเป็นกำนันด้วยนะครับเนาะในตำบลสีถ้อยก็เป็นห่วงเกษตร
สารอีกทีหนึ่งเนี่ยผมเพิ่งได้พูดคุยเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วว่าท่านรับมากน้อยแค่ไหน นะครับ ก็รับไม่อั้นเหมือนกัน